เทศบาลเมืองชะอำเดินขบวนรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้งนายกและสท.ค่ะ วันที่ 18 เมษายน 2568 นายยุทธพล อินมอน ปลัดเทศบาลเมืองชะอำ พร้อมด้วยรองปลัดเทศบาลเมืองชะอำ เจ้าหน้าที่เทศบาล กลุ่มสตรีเมืองชะอำ นักศึกษา ภาคีเครือข่าย และประชาชนในเขตชุมชนในเขตเทศบาลเมืองชะอำ ร่วมทำกิจกรรมเดินขบวนรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาที่จะถึงนี้ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ นายยุทธพล อินมอน ปลัดเทศบาลเมืองชะอำ ได้นำขบวนเดินรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภา ไปตามถนนเส้นหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำ มุ่งหน้าเข้าตลาดสดเทศบาล เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายการไฟฟ้าชะอำเก่า มุ่งหน้าออกถนนเพชรเกษม เลี้ยวเข้าสี่แยกไฟแดงชะอำ มุ่งหน้ากลับสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองทั้งเชิงลึกและเชิงกว้าง ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โปร่งใส และเที่ยงธรรม ครอบคลุมไปในทุกพื้นที่ กระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างมีคุณภาพ สำหรับการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาของเมืองชะอำครั้งนี้ จะมีขึ้นในวันที่ 11 พฤษภาคม 2568